เมื่อวานมีควันหลงเอาคุณเสียงคุณเท้งมาหน่อย คนเท้งวันแรกอะที่อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเรื่อง ประเทศไทยเนี่ย จากเดิมที่จะกลายเป็นเสือตัวที่ห้า
อ๋อ
ทำท่าทำทางใกล้จะเป็นรัฐที่ล้มเหลว นี่เป็นดูเดือดอยู่เหมือนกันจำได้ไหม มีไหม ตั้งหัวให้ดี ฮะ ไหน เอาให้ดับ เครื่องประท้วงให้ เอาไม่เป็นไรเมื่อวานนี้ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เหมือนใช้สิทธิ์ข้ามวันคล้ายๆไอติมอ่ะ
ค่ะ
เพราะคุณเท้งพูดเอาไว้ จุลพันธ์เนี่ยตอบต้นด้วยความรู้สึกว่าปล่อยผ่านไม่ได้เอาฟังคุณเท้งก่อน
ส่วนใหญ่และประชาชนในประเทศ ประเทศไทยเดินทางมาไกลมากครับ เดินทางมาดิ่งไกลมากจริงๆ เพียงแค่หนึ่งช่วงอายุคนเท่านั้นครับจากเดิมที่เราเคยเกือบจะเป็นเสือตัวที่5ตอนนี้เกือบจะเป็นรัฐล้มเหลวตามสไลด์ในหน้านี้ครับ เขามีมิติในการเป็น checklist ว่าเราได้กี่ข้อ ถ้าได้25ข้อขึ้นไปจาก32ข้อเนี่ยคือเราเริ่มเข้าสู่การเป็นรัฐล้มเหลวแล้ว เราเกือบจะเป็นเสือตัวที่5และตอนนี้เกือบจะเป็นรัฐล้มเหลว ถ้าหากเรายังคงจัดทำงบประมาณอยู่แบบเดิม ที่ไม่เปลี่ยน นายกยังทำงานแบบเดิมที่ไม่ปรับ เราจะไม่ใช่แค่เกือบครับแต่เราจะกลับลุกขึ้นมาไม่ได้อีก วันนี้ถึงแม้ประเทศไทยยังไม่ใช่รัฐล้มเหลวที่สมบูรณ์ โครงสร้างรัฐอาจจะยังไม่พัง ส่วนใหญ่และประชาชนในประเทศ
อ้าว จบแล้วเหรอเท่านี้ใช่ไหมประมาณนี้แหละก็จับใจความได้ใช่ไหมเกือบแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีงบประมาณนายกยังไม่ปรับ บริหารแบบนี้ เมื่อวานคุณจุลภาวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังน้องไบร์ท
บอกเลยว่าที่คุณเท้งผู้นำฝ่ายค้านทักท้วงว่าประเทศไทยเสี่ยงจะเป็นรัฐล้มเหลวนั้นไม่มีความใกล้เคียงรัฐบาลยังควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินได้ครบถ้วนคุณณัฐพงษ์ทราบดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่ารัฐล้มเหลวเลยมันเป็นโวหารการเมือง
และก็พูดถึงขนาดว่า
ควรจะต้องมีความรับผิดชอบ
ไม่ชอบรัฐบาลได้
แต่ต้องรักษาประเทศไม่ให้เกิดมุมมองเชิงลบจากภายนอก
ประเทศไทยไม่มีความใกล้เคียงเลยนะครับกับคำว่า failed state หรือเป็นรัฐล้มเหลวณจุดนี้เนี่ยเราไม่มีนะครับสงครามกลางเมืองก็ไม่มี รัฐบาลก็ยังควบคุมในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างครบถ้วน เราไม่มีการโดนบุกรุกในพื้นที่ชายแดนการควบคุม กรอบอาณาบริเวณแห่งความเป็นรัฐ ก็ไม่เกิดขึ้นซึ่งผมรู้ครับว่าท่านก็ทราบดีเท่ากับผม ว่ามันไม่ใช่และไม่มีความใกล้เคียงใดๆ นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นโวหารทางการเมือง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเรียกร้องว่าเราต้องมีความรับผิดชอบในการใช้คำ นะครับพอใช้คำลักษณะนั้นออกไปเนี่ยสื่อสารมวลชนเอาไปเล่น ท่านไม่ได้ทำร้ายรัฐบาลนะครับท่านไม่ชอบรัฐบาลได้แต่ว่าท่านต้องรักษาประเทศนะครับเพราะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นคือ มุมมองในเชิงลบที่มันมาจากภายนอกมองเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรว่า คำลักษณะนี้มันถูกเอามาเล่นกันในเอามาพูดกัน ในรัฐสภา ทำให้มุมมองต่อประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไปในเชิงลบ นะครับทั้งที่ท่านก็รู้ผมก็รู้คนที่เรียนรัฐศาสตร์ทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ใกล้เคียงเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องยืนยันอย่างแรกนะครับ ไม่มีนะครับคำนี้ท่านไม่ชอบรัฐบาลได้นะครับแต่อย่าใช้คำว่ารัฐล้มเหลวนะครับมันไม่ถูกต้องและไม่ใกล้เคียง
อ๋อนี่ท่านผู้ชม